อ้าวบ่าวอิดคือเขียดแห้งเนี่ยพี่น้องเบิ่งได้คอมเมนต์เนี่ยพี่เลิกทำคอนเทนต์แบบนี้ได้ไหมหรือยังนี่แหละมีแต่คนโง่เท่านั้นที่เชื่อนะโอ้คือว่า เอฟ ซี บ่าวอิดคักแท้เจ้าบ่เชื่อซะบ่บ่เชื่อมามาเบิ่งเดี๋ยวบ่าวอิดจะถ่ายให้เบิ่งเอาทุกมุมเลยครับผมถ้าผมเฮ็ดได้เจ้าต้องเต้นเพลงสร้างส่งมาในคอมเมนต์ให้ผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปโพสต์เองเข้าใจไหม มามาเบิ่งหน้ารถเลยพี่น้องมาอ่ะทั้งผู้คอมเมนต์แหละมาดูหน้ารถครับผมไม่มีคนขับครับผมหน้ารถไม่มีคนขับอ่ะไปดูรอบรถครับผมแล้วก็ดูพื้นครับผมว่าพื้นเอียงหรือไม่นี่ครับผมพื้นปูนลานมันครับผม มันเอียงไหมดูครับผมว่ามันเอียงหรือเปล่า เครียดแห้งเครียดแห้งพี่น้อง <laughs> อ่าเดี๋ยวบ่าวอีกจะเฮ็ดให้เบิ่งครับผมต่อลูกพ่วงด้วยมือเปล่าครับผม อ่ะหามุมตั้งกล้องก่อนพี่น้อง บ่ได้เด้แต่เข้าไปตัดต่อเพิ่นสิว่าเข้าตัวเพิ่นอีกพี่น้อง รอสักครู่ครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ใจเย็นพี่น้อง โอเค มุมนี้แหละ โอเคพี่น้องไปไปกันเลยครับผม โอเคโยมุมเนี่ยมุมนี้เห็นเบาอีกบ่ครับพี่น้อง เอามุมนี้เอามุมนี้พี่น้องโอเคเนาะพี่น้องนะอ่ะเดี๋ยวบ่าวอีกจะ ลากลูก ลากตัวลูกไปต่อตัวแม่ให้ดูผมด้วยมือเปล่าและคนเดียวผม เตรียมเต้นเพลงสร้างไว้โดเจ้า โอเคไหมเต้นเพลงสร้างมาเด้อตึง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  <laughs> มาทาน หาเบิ้งพี่น้องมาเลย อ่ะเดี๋ยวมาอีกจะต่อสายอุปกรณ์ลูกพ่วงให้ดูครับผม ว่าเขาต่ออย่างไรบ้าง โอเค อันนี้คือสายดำครับผม สายส่งกำลังไปหาตัวลูกครับผม อันนี้สายใหญ่คือสายน้ำมันล้ำไหลกลับครับผมน้ำมันดำไหลกลับครับผม โอ้ลิ้นพันพี่น้อง คนขับรถพ่วงเขาทำกันประจำครับผมแบบนี้เนี่ยถ้ารถไม่มีปากลำโพงส่วนมากเขาจะดึงต่อเอาครับผมหรือว่าถอยมาใกล้ๆแล้วก็จะปลดลมออกครับผมแล้วก็ดึงมาต่อครับผม ถ้ารถไม่มีปากลำโพงมันจะต่อยากครับผม เดี๋ยวก็จะพื้นเอียงอีกนะพี่น้องมาเนี่ย พื้นพื้นพื้นมันเอียงมาจีว่าได้มาเนี่ย พื้นเอียงรถก็ไหลเลยเนาะโอ้ย โอเค นี่เขาทำให้ดูดิเขาทำให้ดูว่ามันมีร้อยแปดวิธีเข้าใจไหมอันนี้อาจจะเป็นที่วิธีที่เก้าสิบเก้าก็เป็นไปได้โอเคไหม เรียบร้อยผมเป็นอันว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการต่อลูกพ่วง นี่ครับผม นี่ครับกดลมตรงนี้เนี่ยนี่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 ผมกดตรงนี้แล้วลมในระบบตัวลูกมันจะปล่อยออกครับผม มาดูรอบรถครับผมว่ามีอะไรดันหรือไม่มาเบิ่งมาเบิ่งมีห้อยตีนบ่มีห้อยตีนคนยางบ่พี่น้องมาเบิ่งมีห้อยตีนคนยางอยู่อ่ะเอ๊ะไม่มีครับผม เอ๊ะไม่มีครับผม โอเคพอ เต้นเพลงสร้างส่งมาในคอมเมนต์เลยครับผมตึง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  โอเคครับพี่น้อง เสื้ออยู่อ่ะเสื้อบาวอีทอยู่อ่ะมันทำได้จริงๆครับผมแต่ไม่มีใครเขาทำกันหรอกครับผมมันเจ็บแอลพี่น้องปวดหลังปวดเอวครับผมเขาถอยเอานี่แหละครับผมแต่ที่เขาทำนี่คือ ปากลำโพงมันไม่มีครับผมเขาจะดึงต่อเอาครับผมแต่ปากลำโพงไม่มีเขาถอยต่อยังไงบ่เขาเลยพี่น้องต้องฝีมือจริงๆและตรงจริงๆครับผมถึงจะเข้าครับผมโอเคครับพี่น้องรับส้มคลิปบาวอีทอยู่จังหวัดใดก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกบาวอีทครับผมและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายบาวอีทไปสั่งรถออกก่อนเดี๋ยวเขาจะหายพ่อพี่น้อง <laughs> สะใจเว้ย <laughs>